วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นองค์ประธานในการประชุม จากนั้นได้มีการแถลงผลการประชุมในวาระที่น่าสนใจ ประกอบด้วย ได้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง และตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง
ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นองค์ประธานการประชุม พร้อมกันนี้กรรมการมหาเถรสมาคม นายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตลอดจนผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมในการประชุม จากนั้นนายพงษ์พลโยธินทวีรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
วันนี้ปฏิบัติหน้าที่แทน
ได้แถลงผลการประชุมว่าที่ประชุมมีการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก
โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง ตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง และที่ประชุมอนุมัติการขอยกวัดร้าง ขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา
สวัสดีครับเรียนท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านครับกับผม นายพงษ์พลโยธินทวีผู้อำนวยการกลุ่มงานมหาเถรสมาคม วันนี้ปฏิบัติหน้าที่แทนโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ครับวันนี้เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การประชุมเวลาเริ่มประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ก็มีโอกาสพิเศษที่มี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายจักรพงษ์แสงมณี ได้มาถวายสักการะกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมกับรับฟังนโยบายของคณะสงฆ์เพื่อไปปฏิบัติงานในการสนองงานคณะสงฆ์ต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ รัฐมนตรีได้สักการะเสร็จแล้วก็เปิดประชุมตามปกตินะครับ วาระแรกนะครับเรื่องการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วก็มีมติรับรองนะครับ เรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งก่อนไม่มีนะครับทีนี้เรื่องด่วนมากนอกระเบียบวาระมีดังนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องเสนอแต่งตั้ง พระสังฆาธิการในเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุต โดยเรื่องนี้นะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งพระครูสาธารณกิจสุนทร อายุ เจ็ดสิบห้า พรรษา ห้าสิบสี่ นะครับ วุฒิการศึกษา ปตสาม นตเหก เจ้าคณะอำเภอศรีธาตุธรรมยุทธ์และเจ้าอาวาสวัดป่าโพนพระเจ้า ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุทธ์นะครับ ที่ประชุมพิจารณาแล้วก็มีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้ง พระครูสติสมณกุล อายุ แปดสิบ พรรษา ห้าสิบสี่ วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกสนบ เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี โคกโพใจธรรมยุทธ์และเจ้าวาดวัดโนนสำนัก ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์นะครับ ที่ประชุมมีมติอนุมัติ ต่อมานะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามธรรมยุทธ์ โดยเสนอแต่งตั้งพระครูนันทปัญญาภรณ์ อายุ เจ็ดสิบเก้า พรรษา สามสิบสาม วุฒิการศึกษานตเหก เจ้าคณะอำเภอบรบือกุดรังธรรมยุทธ์ และเจ้าอาวาสวัดป่าอุดมมงคล ตำบลเสือโคก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามธรรมยุทธ์ที่ประชุมพิจารณาแล้วก็มีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตสังกบีธรรมยุทธ์โดยเสนอแต่งตั้ง พระพระสังฆาธิการสองรูปด้วยกันนะครับหนึ่งเสนอแต่งตั้งพระราชมงคลวชิระเจดีย์ อายุ เก้าสิบเก้า พรรษา เจ็ดสิบสอง นะครับวุฒิการศึกษานักธรรมชั้นสี่ วัดมหาธาตุแหลมสักตำบลแหลมสักอำเภอหาวลึกจังหวัดกระบี่ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ภูเก็ตสังกะบีธรรมยุทธ์ สอง พระครูวินัยตรจำรัดจันทโชโต อายุ หกสิบแปด พรรษา สี่สิบเจ็ด วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นโทนะครับเจ้าวาดวัดเจริญสมณกิจ ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตสังกะบีธรรมยุทธ์ที่ประชุมพิจารณาและมีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ ได้เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวาปีปทุมแก่ดำธรรมยุทธ์ โดยเสนอแต่งตั้งพระครูไพศาลธีรกุล อายุ แปดสิบ พรรษา ยี่สิบสอง วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นโท เจ้าคณะตำบลนากาธรรมยุทธ์และเจ้าวาดวัดป่าโคกช้าง ตำบลแกนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวาปีปทุมแกดำธรรมยุทธ์ที่ประชุมพิจารณาแล้วก็มีมติอนุมัตินะครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองกาญจนบุรีธรรมยุต โดยเสนอแต่งตั้งพระครูสุวรรณศรีลกุลอายุหกสิบสี่พรรษาสี่สิบสาม วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกสนบ สนม เจ้าคณะตำบลท่ามะขามนะครับเจ้าวาดวัดไตรวิวัฒนารามตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองกาญจนบุรีธรรมยุตที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับได้เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะ โดยเสนอแต่งตั้งพระโสพลพัฒนกุลอายุหกสิบห้าพรรษายี่สิบเจ็ด วุฒิการศึกษา นตเหกพบสปตบกิติมศักดิ์นะครับปตปตดกิติมศักดิ์ วัดผู้น้อยตำบลจรม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เจ้าวาดวัดพุน้อยและเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามที่ประชุมก็มีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองนะครับ โดยได้มีลิขิตแจ้งว่า พระเทพสุวรรณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองนะครับวัดต้นสนอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง ได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสองเมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองว่างลง เจ้าคณะภาคสองจึงได้แต่งตั้งพระสุวรรณวชิราธร อายุหกสิบพรรษาสามสิบแปด วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกนะครับวัดอ่างทอง ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองบางอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง เจ้าวาดวัดอ่างทองและรองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองที่ประชุมมีมติรับทราบครับผม ต่อมานะครับพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกนะครับ โดยเสนอแต่งตั้งพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ อายุแปดสิบสามพรรษาหกสิบสามวุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกสสบสสม เจ้าวาดวัดพระสิงห์ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย เดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกที่ประชุมพิจารณาแล้วก็มีมติอนุมัติครับ ต่อมานะครับพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบุญยืนพระรามหลวงจังหวัดน่าน โดยเสนอแต่งตั้งพระมหาประเดชอัตตตีโพอายุสี่สิบห้าพรรษายี่สิบสี่ วุฒิการศึกษาปตสี่นตเหกปตบสสม วัดบุญยืนตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบุญยืนพระอารามหลวงชั้นสี่ชนิดสามัญในหน้าที่ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ สำหรับวาระที่บรรจุในเล่มการประชุมนะครับ ประกอบด้วยเรื่องพิจารณาดังนี้ครับเรื่อง เสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอและที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบหก โดยเรื่องนี้นะครับสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอและที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบหกจำนวนห้ารูปนะครับประกอบด้วย หนึ่ง พระครูสุวรรณสารตารีอายุแปดสิบหก พรรษาหกสิบหก วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกเจ้าวาดวัดพระหาดอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าศาลา ให้เป็นที่ปรึกให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช สอง พระครูโกวิทนวการอายุแปดสิบสองพรรษาห้าสิบเก้า วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกเจ้าวาดวัดพุนพุนปินใต้อำเภอพุนปินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเคียนซา ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม พระครูไพโรจน์คีรีวงศ์อายุเก้าสิบพรรษาหกสิบแปด วุฒิการศึกษาปตสี่นักธรรมชั้นเอก เจ้าวาดวัดคีรีวงการามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลตลิ่งงามให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย สี่ พระครูปราการติรกุลอายุแปดสิบพรรษาห้าสิบสี่วุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอก เจ้าวาดวัดปราการอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบ้านยางให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอคีรีรัตน์นิคมและห้าพระครูโสภิตธรรมวาตีอายุเจ็ดสิบสี่พรรษาห้าสิบเอ็ดวุฒิการศึกษานักธรรมชั้นเอกเจ้าวาดวัดภูปางพัฒนารามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร และเจ้าคณะตำบลองค์เจริญให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลองค์เจริญที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งห้ารูปครับ และต่อมานะครับ เสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพัฒนารามพัฒนารามพระรามหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเรื่องนี้สมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระมหาดิลกรัศมีทิตจาโร อายุห้าสิบเจ็ดพรรษาสามสิบวุฒิการศึกษาปตสามนตเอกปตบสสม วัดพัฒนารามอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพัฒนาราวัดพัฒนาราม ในหน้าที่ฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาเกี่ยวกับเรื่อง สาธารณูปการนะครับโดยเกี่ยวกับเรื่องการขอยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา สองวัดนะครับ วัดแรกนะครับ เรื่องขอยกวัดจำปาตองร้างจังหวัดพะเยา ขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา สอง เรื่องขอยกวัดดอยแสงตำศพสะพวดร้างจังหวัดลำพูน ขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุจำพรรษา และใช้ชื่อใหม่ว่าวัดพระธาตุดอยแสงตำศพสะพวด ครับทั้งสองวัดนี้นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าสังกัดตามลำดับ ได้ให้ความเห็นชอบแล้วและสมเด็จพระพุทธาจารย์ผู้พิจารณาการกรองการขอยกวัดร้างนะครับ ได้ให้ความเห็นชอบแล้วและก็มีบัญชาให้นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดพิจารณา ที่ประชุมก็มีมติพิจารณาเห็นชอบทั้งสองวัดนะครับ ก็ วาระในการประชุมก็หมดลงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ